วันนี้เราก็มุงเสร็จแล้ว มาดู มาดูไกลๆมาดูไกลๆ ไม่เห็นหลายวันใกล้เสร็จแล้วอือ
เย็นเลยเนาะพะ
มัน
ยิ่งขึ้นเลยว่าขาวกับทองเลยว่ะ
มันถ้าถ้ามาจากวงหน่อยโห
แม่ครับหาได้ให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยเนาะ
มันวงสองเมตรหาสองเมตรพอดี
สองเมตรครับหาซะให้ได้ผู้ดีงามครับ เทวดาได้เอาติดอยู่ครับ
บ่ผมบ่ติดผมเบิ่งแล้วมันสิบ่คือนะ
แม่นบ่ครับ
เอาไว้
เอาไว้ทางหลังอันองค์ผาเอาบ่ครับ
แม่นเอาไว้ ข้างๆองค์พระ
ก็พอได้ไว้ติดๆน้ำขางผนังก็ได้เนาะครับอันไม่มองกัน ตีแต่องค์ตีแต่มันน้อยโพด
หาก็เห็นกันเบิดอันนี้ หาก็เห็นกันเบิดอันนี้ อ้วนไปใส่อ้วนไปใส่นอนติอ้วนนอนติฮะ อ้วนนอนติ ตาเสือทั้งหมด มันคืออยาก
โอ้เอายังหู
สั่นเขา
เยี่ยมครับ เยี่ยมกับเขา
เลยแล้วเนาะกันด้วย ไม่เห็นหลายวันเนาะไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะไม่ได้ไลฟ์ สนทนาธรรมหลายวันนะเนื่องจาก สัญญาณเน็ตล่มเนาะสัญญาณเน็ตล่ม Wi-Fi ล่มสองสามวันแล้วเขาเพิ่งมาซ่อมให้วันนี้เนาะ มาดูอัปเดตงานวันนี้ใช้เน็ตมือถือข้างนอกเนาะ ใกล้ จะเสร็จแล้วเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ศาลามุกขาว มุงเสร็จก็จะหาดินมาเข้าแล้วก่ออิฐ ยกระดับขึ้น เอาดินมาเข้าแล้วก็เทพื้น เสร็จในส่วนที่ทำยากแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเหลือส่วนที่เก็บรายละเอียด ส่วนนี้จะทำยากหน่อยโครงโครงหลังคา ก็จะเหลือเก็บรายละเอียด เทพื้น เทพื้น ปูกระเบื้อง อ่ะ มุงหลังคาแล้วสวยสวยอยู่เนาะ อาตมาก็ยังว่าสวยอยู่นะสีนี้เนาะ สีนี้สวยเลย เสียดายแต่ทำมาจากวงเล็ก <laughs> ทำมาจากวงเล็ก ทำมาจาก เล็กโพด เอาขึ้นไปข้างบนเล็กๆ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ทำมาจากไม้แกะย้อมสีทอง วงรอบเมตร วงรอบเมตร ไปไปมามาเล็ก ขึ้นไปข้างบนเล็กเลยนะ กลายเป็นวงเล็กไปเลย มุมสูง ไปดูมุมสูงกัน แถวนี้น่าจะได้เอาดินมาถมหมดแล้ว หน้าศาลา นี่ด้านหน้ามันจะเป็น ถ้าโตอีกหน่อยงามมาก ทำมาจากใช่ ทำมาจากมันเล็ก ทำมาจาก นิดเดียว กระจิบเดียวเลย หลังใหญ่เด้ ยี่สิบเมตรคูณสิบหกเมตร อ้วนๆ ไม่ยาวแต่อ้วน ศาลาหลังนี้ โอ้ แถวนี้ร่มรื่นดี สัญญาณไม่ค่อยดีโอ้ สัญญาณไม่ดีเนาะ มันใช้เน็ตมือถือมันจะสะดุดหน่อยเนาะ พอสะดุดแล้วก็ หาย ท่านผู้ชมหายหมด ทางนี้ไม่ได้ใส่ทางนี้ ทางนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลย ทางนี้จะปล่อยว่าง แล้วด้านหน้าใส่ธรรมจักร ปกติเขาแถมรูปเทวดามาด้วย <laughs> เทวดาแกะ สวยๆแต่แต่ไม่ติดนะเพราะว่า จะเอามาติดอาจทรง เน็ตสะดุดเนาะ ถ้ารื้อเต็นท์ออก มันจะเห็นเต็มๆเลย เขาว่าเดือนนี้ฝนจะตกหนักประเทศไทย ต้องรีบหาดินมาลง ดินมาลงไว้ เหมือนฝนจะตกโน่นนี่ร้อนอบอ้าวอีกแล้ว ช่างก็ฝีมือดีอยู่เนาะ ฝีมือดีอยู่แต่จะเสียตรงที่มุง มุงหลังคาไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าสวย มุงหลังคาอย่างเบี้ยวอยู่ อาจารย์ อาจารย์พันนี <laughs> อาจารย์สอนเลยนะนี่ ได้สอนอาตมาด้วยนี่อาจารย์พันนี <laughs> มาอัปเดต ทำศาลาปฏิบัติธรรมเนาะ มาอัปเดต ถ่ายให้ดู หาภาพบรรยากาศเนาะ เราก็ทำ มาได้หนึ่งเดือนแล้วเนาะ หนึ่งเดือนแล้ว หนึ่งเดือนเนาะน่าจะครบหนึ่งเดือนตอนเอาดินเข้า น่าจะประมาณวันที่ อ่าน่าน่าจะหนึ่งเดือนแล้วนะ เพราะช่างเริ่มวันที่ห้า อ่าวันที่ห้าเดือนที่แล้ว อ่าวันนี้ก็วันที่สามแล้ว วันที่สามหรือวันที่สองไม่รู้ น่าจะครบหนึ่งเดือนแล้ว ตอนนี้ยอดบริจาคของเราก็ ก็ใกล้จะ ครบแล้วก็อีกขาดอีกประมาณสามแสนบาทนะจะครบหนึ่งล้านสองแสนบาท ตอนนี้ก็ได้เก้าแสน เก้าแสนบาทเนาะ ยอดญาติโยมร่วมกันหลายท่านหลายคนเนาะ คนละ สิบบาทยี่สิบบาทคนละร้อยคนละพัน คนละหมื่นคนละแสน รวมกันก็ใกล้จะครบแล้วตอนนี้ ก็ขาดอีกสามแสนบาทเนาะอีกไม่เยอะนะ ประมาณสามแสนบาทก็จะครบหนึ่งล้านสองแล้ว เราตั้งงบประมาณไว้หนึ่งล้านสองสองแสนบาท ตอนนี้ก็ใช้งบไปประมาณหกแสนละ หกแสน แล้วมันก็จะเหลือฝ้า เหลือปูกระเบื้องเหลือเทพื้นมีแต่งานที่ ใช้ทุนทรัพย์เยอะเลยทีนี้ ด้านนอกอีกนะด้านนอกรั้วด้านนอกอีก ก็จะทำรั้วด้านนอก รั้วด้านนอกอีกสามเมตรดันออกด้านข้างสามเมตรทำเป็นรั้วด้านนอก แล้วก็ปลูก แล้วก็ปลูกต้นไม้เนาะ ต่อไปก็จะได้ทำกุฏิเอาดินเข้าเริ่มถมดินเริ่มปรับดินนะ ในส่วนใดในส่วนใดที่มันปรับดินได้เราก็จะปรับปรับปรับปลูกต้นไม้เนาะ จะซื้อต้นไม้มาปลูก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 ไว้ เพื่อคืนธรรมชาติให้มันร่มรื่น น่าอยู่เนาะ ที่ไหนครับที่กาฬสินธุ์นะที่กาฬสินธุ์ ที่นี่คืออ่างเสือนอน สำนักสงฆ์อ่างเสือนอน จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอห้วยผึ้ง อาทิตย์วันอาทิตย์ไปยังไม่ หลังคาเอาคือได้มา <laughs> คือได้มา มาเก็บเห็ดบ่ สงสัยมาเก็บเห็ดแน่เลย เห็ดกำลังออกหลายได้ช่วงนี้เห็ดเผาะ <laughs> เห็ดเผาะเท่า ที่นี่มันติดภูเขาอุดมสมบูรณ์เนาะ ติดภูเขาติดอ่าง เวลาหน้าฝนก็จะมีเห็ด ไปหาอาจารย์ก็เอา ไปมาแล้วบ่ ไม่เจอบ่หรือยังไง เจออาตมาไหมโยม โอ้แต่ไม่อยู่เนาะวันอาทิตย์วันอาทิตย์ ไปไหนเนาะวันอาทิตย์วันอาทิตย์ ไปไหนไม่รู้ วันอาทิตย์ตรงกับวันที่สามสิบใช่ไหม บ่เจอมาใหม่เด้อ วันอาทิตย์ตรงกับวันที่สามสิบ วันนี้วัน น่าจะไม่อยู่เนาะวันอาทิตย์ไม่อยู่วัดเกือบหมดทุกคนเลยเนาะ ถ้าวันที่สามสิบ ไปถวายศาลาเอาถวายกุฏิใช่ใช่ใช่ไม่อยู่วัดเลยวันที่สามสิบ ได้เลาะโซนแม่ชีไหม ได้เดินเลาะโซนแม่ชีไหม เดินเลาะดูกุฏิแม่ชีไหม มาถ้าไม่เห็นใครก็สามารถเดินเลาะได้เด้อโซนแม่ชี ไปเดินเลาะกุฏิ ของแม่ชีได้เลยเนาะ เพราะเดี๋ยวนั้นมันไม่ขาดคนหรอกคนมีคนอยู่ตลอด วันนั้นก็น่าจะเหลือแม่ชีอยู่ประมาณ สี่ห้าท่านนี่แหละไม่ได้ไปเนาะ ไปเกือบหมดวัดเลย <laughs> มาใหม่ มาแบบเซอร์ไพรส์นี่ แต่ว่ามาในวันที่ไม่อยู่พอดีเลย <laughs> วันนั้นไม่ไม่ได้ฉันข้าวที่วัดเลย ไปฉันข้าวที่สหัสขันธ์เลย ไวเจ้าค่ะเสร็จทันเข้าพรรษาโน่ น่าจะไม่ทันนะ ดูแล้ว แต่เสร็จเสร็จอยู่ดอกเทพื้นเนาะ เสร็จอยู่ดอกเทพื้นแต่ว่าการเก็บรายละเอียดมันต้องมันต้องใช้เวลาสักนิด การเก็บรายละเอียดส่วนมากมันจะช้าตอนปูกระเบื้องนี่แหละกับทำฝ้านี่แหละ อันอื่นมันก็ไม่ยาก เจออุบาสกท่านเดียวอ๋ออุบาสกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ วันนั้นไม่ได้ไปอยู่ประมาณห้าหกท่านนี่แหละอยู่วัดเนาะแต่ว่าวัดอาตมากลางวันจะเงียบหน่อย เขาอยู่ใกล้หรือมัน ตอนนี้ก็กุฏิก็ว่างอยู่ ว่างอยู่สองหลังสามหลัง สองหลังเลยนะ เออว่างอยู่สองหลังเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสิบแปดท่าน สิบแปดท่าน โยมจะโอนทำบุญอีกอาสาธุโมทนากับแม่นูจันเนาะ โมทนาเด้อ ยังร่วมได้อีกเนาะเพราะว่ายังขาดอีกสามแสนบาท สถานที่สัปปายะ <laughs> สัปปายะร่มเย็นนะวัดที่วัดเนาะ พลังงานดีมากนะเข้ามาแล้วมันดูด จิตให้สงบเลยเด้อยู่ที่วัด สัปปายะ ไม่ไกลจากหมู่บ้านไม่ใกล้หมู่บ้านนะมันจะพอดีพอดีแล้วก็วิว ทิวทัศน์ เห็นภูเขาเนาะ เห็นภูเขา ก็จะมีเขาล้อมรอบ อ่าฝนมาแล้วเนาะฝนมาแล้ว เดี๋ยวจะได้ยุติแล้วเด้อทีนี้จะได้ยุติการ ถ่ายทอดสดแล้วเนาะฝนมาแล้ว ไม่แน่เนาะ อ่ะตอนเย็นๆก็ไม่แน่นะช่วงนี้อาตมาได้เน็ตมาแล้ว เน็ตกลับคืนมาเป็นสภาพเดิมแล้ว อาจจะสนทนาธรรมเนาะ นะ วันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านเด้อ